หก การจัดทำแผนการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เมื่อประเมินความเปราะบางและความเสี่ยงต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศด้วยวิธีการที่เหมาะสมแล้ว การจัดทำแผนการปรับตัวที่เหมาะสมจำเป็นที่จะต้องมีองค์ประกอบและลำดับในการดำเนินงานที่สำคัญดังนี้ การกำหนดผู้บริหารจัดการหรือผู้รับผิดชอบหลัก การจัดตั้งกรรมการหรือคณะทำงาน การจัดทำแผนปฏิบัติการปรับตัวสำหรับภาคส่วนหลัก การกำหนดแผนดำเนินการ การบริหารจัดการทางเลือกการปรับตัว การประเมินละเอียดสำหรับทางเลือกการปรับตัว การพิจารณาผลกระทบของแผนปฏิบัติการปรับตัว การจัดทำรายงาน ขั้นที่หนึ่ง การกำหนดผู้บริหารจัดการหรือผู้รับผิดชอบหลัก เป็นขั้นตอนเริ่มต้นเพื่อกำหนดผู้ที่มีบทบาทหน้าที่สำคัญที่เกี่ยวข้องที่จะกำหนดเป้าหมายและวัตถุประสงค์ของกระบวนการจัดทำแผนการปรับตัวต่อไป ทั้งยังมีหน้าที่ในการมอบหมายผู้มีส่วนได้เสียและคณะทำงานเชิงเทคนิค โดยอาจจะพิจารณาจากเจ้าหน้าที่ภาครัฐเป็นสำคัญ ขั้นที่สอง การจัดตั้งกรรมการหรือคณะทำงาน เป็นขั้นตอนการดำเนินงานเพื่อตอบโจทย์เป้าหมายและวัตถุประสงค์ในการจัดทำแผนการปรับตัว ทั้งนี้คณะทำงานเชิงเทคนิค ควรจะกำหนดเป็นคณะทำงานแบบองค์รวม หรือคณะผู้เชี่ยวชาญด้านการปรับตัว ที่ครอบคลุมประเด็นการพิจารณาสำคัญสำคัญต่างๆ อย่างครบถ้วน ได้แก่ ด้านเศรษฐกิจ สุขอนามัยและสังคม โครงสร้างพื้นฐานและสิ่งก่อสร้าง และด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นต้น ขั้นที่สาม การจัดทำแผนปฏิบัติการการปรับตัวสำหรับภาคส่วนหลัก เป็นขั้นตอนในการจัดเตรียมประเภทและลำดับความเปราะบางที่จะนำไปใช้กำหนดแผนการปรับตัวสำหรับภาคส่วนหลัก ที่มีความเสี่ยงต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เช่น ทรัพยากรชายฝั่ง ทรัพยากรน้ำ ความหลากหลายทางชีวภาพ โดยภาครัฐอาจจะมีความมุ่งหมายในการรวบรวมภาคส่วน หรือว่าพื้นที่ที่มีความเปราะบางทั้งหมด เท่าที่เป็นไปได้ หรืออาจเป็นการจัดลำดับความสำคัญของภาคส่วนหรือพื้นที่ และกำหนดพื้นที่เป้าหมาย เพื่อที่จะจัดการการปรับตัวบนพื้นฐานของทรัพยากรที่มี และจัดทำแผนปฏิบัติการที่สำคัญเริ่ม ขั้นที่สี่ เป็นขั้นตอนการกำหนดแผนการดำเนินงานที่จำเพาะกับพื้นที่หรือว่าชุมชนที่มีลำดับความสำคัญ โดยอาจเป็นพื้นที่หรือชุมชนที่ได้รับผลกระทบอย่างมาก หรือกลุ่มผู้มีรายได้น้อย ผู้สูงอายุ ทั้งนี้ต้องรวบรวมนโยบายจากการจัดผลกระทบที่มีอยู่แล้ว เพื่อลดความเสี่ยง การกำหนดทางเลือก การจัดการ การวิเคราะห์ทางเลือกนโยบาย การจัดลำดับความสำคัญ และคัดเลือกมาตรการที่เหมาะสม เพื่อเสนอต่อผู้บริหารจัดการต่อไป ขั้นตอนที่ ห้า การบริหารจัดการทางเลือกการปรับตัวอย่างเป็นระบบ เป็นขั้นตอนการคัดกรองทางเลือกการปรับตัวที่พิจารณาจากปัจจัย ด้านผลกระทบของสภาพภูมิอากาศ ความเร่งด่วนของการปรับตัวและความเปราะบาง ค่าใช้จ่ายในการดำเนินการปรับตัว ความเป็นไปได้ในการนำไปปฏิบัติในกรอบการพิจารณาด้านเทคนิค สังคม โครงสร้างเชิงสถาบัน เศรษฐกิจ การเมือง และอื่นๆ และประเด็นด้านผลประโยชน์ร่วม รวมถึงการลดก๊าซเรือนกระจก ซึ่งขั้นตอนนี้อาจจะเลือกใช้ตามเกณฑ์มาตรฐาน และการให้คะแนนโดยผู้เชี่ยวชาญ โดยอาจผ่านการประชุมวิเคราะห์ในการกำหนด ทบทวน เพื่อให้เกิดความมั่นใจในการประเมิน ขั้นตอนที่ หก การประเมินละเอียดสำหรับทางเลือกการปรับตัว เป็นขั้นตอนการพิจารณารายละเอียดของทางเลือกในการปรับตัวที่ผ่านการคัดกรองเบื้องต้น โดยอาจใช้เครื่องมือประกอบการพิจารณา เช่น ตารางเมตริก ความเป็นไปได้ของมาตรการปรับตัว ควรพิจารณาด้านประสิทธิภาพของการปรับตัว ค่าใช้จ่ายในการดำเนินมาตรการ ข้อกำหนดด้านกฎหมาย ความเชี่ยวชาญเชิงเทคนิค และความเข้าใจในการนำไปปฏิบัติ ทั้งนี้ผลของการพิจารณาควรดำเนินการผ่านการประเมินด้วยเกณฑ์การตัดสินใจ ร่วมกับการรับฟังความคิดเห็นจากคณะทำงาน หรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อให้ได้มาตรการในการปรับตัวที่เป็นที่ยอมรับในวงกว้างเป็นสำคัญ ขั้นตอนที่ เจ็ด การพิจารณาผลที่ตามมาและผลกระทบของแผนปฏิบัติการการปรับตัว เป็นการพิจารณาว่าหากมีการดำเนินการทางเลือกการปรับตัวนั้นๆแล้ว จะมีผลอย่างไรต่อภาคส่วน พื้นที่ หรือชุมชนที่เกี่ยวข้อง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลเสียจากการดำเนินมาตรการ หรือให้ทราบถึงผลประโยชน์ร่วม ขั้นตอนที่ แปด การจัดทำรายงานที่รวบรวมประเด็น วิเคราะห์ผลกระทบด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม ของมาตรการด้านการปรับตัวที่คัดเลือกไว้ หก การจัดทำแผนการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ด้วยการจัดการความเสี่ยง ประกอบด้วย กระบวนการประเมิน การปฏิบัติ การประเมินใหม่ และการตอบสนอง การจัดการความเสี่ยงประกอบไปด้วย สอง ปฏิสัมพันธ์ สอง ระดับ คือ ปัจจัยภายนอก และปัจจัยภายใน โดยปัจจัยภายนอกจะมีผลตลอดกระบวนการทั้งหมด และส่งผลต่อผลลัพธ์ของกระบวนการ ส่วนปัจจัยภายในจะเป็นการอธิบายถึงกระบวนการปรับตัวนั้นๆ โดยปัจจัยภายในจะเริ่มต้นด้วยส่วนวิเคราะห์ที่กล่าวถึงปฏิสัมพันธ์ระหว่างความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นและการตอบรับ และระหว่างการพัฒนาและทางเลือกของการปรับตัว กระบวนการนี้ต้องการทบทวนเกณฑ์และวัตถุประสงค์ของการปรับตัว ซึ่งในที่สุดจะนำไปสู่การตัดสินใจเลือกทางเลือกที่เหมาะสม ปัจจัยภายในยังครอบคลุมถึงการนำไปใช้ของปฏิบัติการ การตรวจวัดและการทบทวน